สุดจัดมาอีกแล้ววัยรุ่นโยนะว่าไงวัยรุ่น D-Max นะ2005 แปลงหน้าเป็น 1.9 ออกรถ0 บาทผ่อนเริ่มต้น 5,800 บาทครับผม โอ้ยจวดจัดแห้งนะเปิดโตมานี่จวดเสด็จครับพี่น้องนะ D-Max ครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2005 แต่ว่าชุดหน้าแปลงมาเป็น 1.9 แล้วครับที่สำคัญแปลงเป็นตัวท็อปเรียบร้อยครับพี่น้องนะไปครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับล้อแม็ก TE37 ฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวครับผม นะโอ้โห สวย จวดจ้าด remap กล้องเรียบร้อยไม่150,000นะอันผู้ใดโทรมาอย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวรับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวรีวิวรถก่อน นะออกรถ0 บาทครับพี่น้องนะจวดจวดแบบนี้ ถูกใจไหมจ๊ะพี่จ๋าวัยรุ่นนะท่อปลายไดไทเทเนียมกระบะเดิมๆครับพี่น้องนะบ่เคยบรรทุกของหนักนะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครขับลุงขับเรือค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยนะอาชีพตัดไม้อาชีพเผาถ่านไอเสมผู้นี้รับจบที่0 บาทเดิมทีเป็นตัวเครื่อง 2005 ปี 2014 แต่ว่าคันนี้ชุดหน้าแปลงว่าเป็น 1.9 Blue Power ไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยรอไหมครับวัยรุ่นโอ้โห นะราคาตัวเก่าแต่ได้รถหน้าตัวใหม่ ไม่สุดได้ยังไงเครื่องเดิมๆครับ remap กล่องอุด EGR เครื่อง 2005นะหน้าเดิมข้านเดิมบ่เฉียวบ่ชนบ่ตามครับ นะ ไป ออกรถ0 บาทขาย400,000กว่าบาทนะฟรีดาวฟรีกองปีแรกผ่อน 5,800 หลังจากนั้นผ่อน 8,800 ตลอดสัญญาแคปหน้าจอ add ไลน์กับที่นา TikTok หรือ Facebook รับส่วนลด 20,000 บาทผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากจองหิบเฝ้าโทรหาไอเสมครับพี่น้องวัยรุ่นอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องสุดบอมักบอเก๋าบอคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่น เก๋า